ป้าดพี่น้องเอ้ยน้ำขึ้นค่ะขึ้นแน่ สวัสดีพี่น้องเพื่อนๆ เอฟ ซี ทุกท่านเนาะค่ะเนาะ ป้าควรมาอัปเดตน้ำให้เพื่อนๆพี่น้องได้รับชมเนาะค่ะเนาะ ท่วมป่ามันแซงป้าควรเบิดนี่ คุณ ท่วมมันแซง ป้าดน้ำขึ้นค่ะขึ้นแน่กินจูนอนบานแล้วพี่น้อง จะได้กิน ข้าวแห้งบ่เนาะวันนี้เนาะพี่น้องเอ้ย ขอบคุณกำลังใจ เอฟ ซี ทุกท่านที่เขามารับชมคลิปป้าควรคนรักเกษตรเนาะค่ะเนาะ ป่ามันแซงป้าควร ท่วม เขาสวนกับเขาบ่ได้เด้พี่น้องมัน พี่นี่น้ำมาแห้งพี่น้องเบิ่งพุ่น เขาโน่นบานล่ะ ท่วมหมดทีหมดแดน ทางเขาสวนมันแซงเกือบเคียงแอวพี่น้องเอ้ย เต็มเมื่อเลยยางเขาไปบ่ได้เลยนี่พี่น้อง โอ้ตายเลย ปีนี้ ตั้งคำวังไปยางค่ะพี่น้องเอ้ยกับปลามันแซง เสร็จคุดได้กลเอาบ่ละพี่น้องบัดนี้ มันน้ำไหลแห้งแท้ ท่วมหมดเลย บักนาวใต้หมดกล้วยบักนาวบักม่วง คู่เบิด ห้องพี่น้องเอ้ย ท่วมห้องน้ำป้าควร ปลากิ้งกระไส้ ปลามันแซง ปุ๋ยคอกป้าควรเอาหยัดไว้นี่ท่วมหมด ในรอบสิบปีพี่น้อง บ่เคยท่วมจักเถื่อฮอดนี้เพราะว่าป้าควรถมลงไป บ่แม่นสิสองร้อยกว่ารถ ขนาดบ่ทันถมก็ยังบ่เข้าถึงนี่ ปลา ขมิ้นปลามันแซงท่วมหมด บักเขือบักพริกใต้หมดพี่น้อง น้ำเคี่ยงหัวเข่าเนาะ เลยหัวเข่าผุนไหม เบิ่งมันแซงเหลือมเหลืองแล้วพี่น้องเอ้ย ความหวังอยู่กับมันแซงหลายอยู่พี่น้องเอ้ยคันแม่นบ่ลดง่ายนี่ป้าควรก็แย่แห้ง ขมิ้นก็เห็นแต่ยอดพี่น้อง ขอบคุณทุกกำลังใจเพื่อนเก่าเพื่อนใหม่ที่เขามารับชมคลิปป้าควรคนรักเกษตรเนาะค่ะเนาะ เอฟ ซี ใหม่ เอฟ ซี เก่า เบิ่งเขามาในสวนเจนว่าเห็นแต่ป้ายพี่น้อง มันแซงก็เห็นแต่ป้ายบักเขือบักแข้ง ผู้น้ำลงแรง ด้นแห้งตั้งแต่สมัยใด ที่ป้าควรเคยอันนี้
เหม็นเน่า
ด้นคักอยู่เพิ่งขึ้นมานี่ตัวนี้ระดับน้ำปีนี้แห้งกว่าทุกปีพี่น้อง เฮือนเพิ่นอยู่ไกลๆรอๆสวนป้าควรนี่ก็สิเข้าเฮือนเพิ่นล่ะ สิเข้าไปในในหูเฮือนในบ้านเพิ่น นี่หัวเบิ่งเขาไปในหัวเครื่องหัวแล้วพี่น้องเอ้ย นั่นเฮือนเฮือนหลังนั่น เล้าไก่นั่นเขาไปแล้วน้ำ หน่อไม้ฝรั่งป้าควรก็ตายหมด ต้นสั้นสร้างลางพี่น้อง ปาดขึ้นคักขึ้นแน่พี่น้องเอ้ย ปีนี้ มีแต่ป้ายจะดอจะแด ถมขี้ดินขึ้นมาอย่างสูงว่าแต่ชีวิตน้ำวิตในพี่น้องบ่วิด ปีนี้ขึ้นคัก ท่วมหมด ของกระต่าย ตก ตกคักเดือนกว่า ฝนตกเดือนกว่าๆยิ่งยาวตะเลิดตะเลย คันบ่ลดภายใน เดือนนี้ก็เน่าหมดแล้วล่ะพี่น้อง ทางห้วยที่ป้าควรเคย ไปขุดนั่นก็แช่มาได้เกือบสองเดือนละเพราะว่าเริ่มท่วมมา ฝากมูลฝากใด คือสิบ่เหลือปานใดดอกคือปีนี้ บักม่วงบักมี่ บักนาวก็เริ่มโซน้ำ บักฮุงหัวไปตั้งแต่ รอบแรก ขนาดถมขนาดนี้ก็ยังได้ท่วมเนาะ ขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปป้าควรคนรักเกษตรนะคะ เป็นกำลังใจให้ป้าควรตลอดมาเนาะค่ะเนาะพี่น้อง คลิปนี้ก็บ่มีหยังป้าควรมาอัปเดตน้ำในสวนมันแซงให้เพื่อนๆพี่ๆน้องๆได้เบิ่งเนาะค่ะเนาะพี่น้อง ถ่ายระดับน้ำให้เพื่อนๆพี่ๆน้องๆเบิ่งว่ามันขึ้นส่ำใดส่ำใด ท่วมหมดพี่น้องเอ้ย คลิปนี้ป้าควรก็สิขอจบไปเพียงแค่นี้เนาะค่ะพี่น้อง คลิปหน้าเฮาค่อยพ้อกันใหม่ ถ้ามันขึ้นขึ้นมาอีกป้าควรก็สิอัปเดตให้เพื่อนๆพี่ๆน้องๆได้รับชมอีก สวัสดีค่ะเพื่อนๆ